สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเอ่อแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลย จากข้อความที่เรารับมาครับ เป็นข้อความที่ตัดตอนมาจากหนังสือชื่อ รหัสชีวิต DNA กรรม และพลังงานจักรวาลนะครับ คือเป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะมาลองสำรวจดูนะครับว่า ความเชื่อมโยงที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกเนี่ยระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ อย่างเรื่อง DNA หรือหลักฟิสิกส์บางอย่าง กับแนวคิดฝั่งตะวันออก หรือทางจิตวิญญาณ อย่างเรื่องกรรม เรื่องพลังงานจิตเอ่อมันมาเจอกันหรือว่ามันสอดคล้องกันตรงไหนได้บ้างนะครับ เพื่อจะดูว่าแก่นที่เขาอยากจะสื่อจริงๆเนี่ยว่ารหัสชีวิตเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตายตัวเสมอไปมันเป็นยังไง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือการวาง เหมือนวางแนวคิดสองอย่างคู่กันไปเลย คือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า D- DNA มันเหมือนเออฐานข้อมูลชีวภาพที่แบบโอ้โห ซับซ้อนมาก มันบันทึกหมดเลยตั้งแต่ลักษณะภายนอก สีผิว สีตา สีผม ไปจนถึงเอ่อความเสี่ยงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ส่งต่อกันทางพันธุกรรม จากพ่อแม่สู่ลูก จากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แล้วในขณะเดียวกันนะคะ เนื้อหาก็นำเสนอแนวคิดเรื่องกรรม ขึ้นมาคู่กันเลย คือมองจากมุมพุทธศาสนานะคะ ว่ากรรมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าทำงานในอีกมิติหนึ่งคือเป็นมิติของจิต กรรมในที่เนี้ยเลยถูกมองเหมือนเป็นเอ่อพลังงานที่เกิดจากการกระทำของเรานี่แหละค่ะ ทั้งความคิดคำพูด การลงมือทำซึ่งพลังงานตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หายไปนะคะ แม้ว่าร่างกายเราจะจะดับไปแล้ว แต่มันจะสืบเนื่องต่อไปส่งผลต่อชีวิตในภพชาติต่อๆไป เหมือนเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งเลยค่ะ ที่ส่งต่อกันในระดับของจิตวิญญาณ
อือหือพอฟังแบบนี้แล้วมันมันน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เขาเทียบเคียงกับหลักฟิสิกส์พื้นฐานเลย เรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานที่บอกว่าพลังงานในระบบเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่แบบ ว้าวมาก คือหนังสือเขาเชื่อมโยงหลักการฟิสิกส์ข้อนี้เข้ากับเรื่องกรรมได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เขาบอกว่ากรรมก็เหมือนกันไม่เคยหายไปไหนเหมือนกัน มันแค่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสภาพไปเรื่อย ๆ ตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างขึ้นมา เหมือนพลังงานที่มันไหลเวียนเปลี่ยนรูปไปในสังสารวัฏนี่แหละค่ะ พอมองแบบนี้ปุ๊บ เออ มันเห็นความสอดคล้องกันแบบแปลกแต่จริงนะคะ ระหว่างกฎธรรมชาติทางกายภาพกับกฎแห่งกรรม
ครับ และเรื่องมันก็ยิ่งดูซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ก็น่าตื่นเต้นนะครับ พอพูดถึงศาสตร์ที่ เอ่อค่อนข้างใหม่อย่าง epigenetics หรือที่เรียกไทยๆว่าอนุพันธุศาสตร์ ด้านเหนือพันธุกรรม อันนี้กำลังฮิตมากในวงการวิทย์เลยนะครับ คือศาสตร์นี้เขาบอกว่า DNA จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นพิมพ์เขียวที่แบบ fix ตายตัวขนาดนั้น แต่ความคิดเราอารมณ์เรา หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อม พฤติกรรมต่างๆ เนี่ยมันส่งผลกลับไปที่ DNA ได้ คือมันไปเหมือนเปิดหรือปิดสวิตช์การทำงานของยีนบางตัวใน DNA ของเราได้จริง ๆ
ตรงนี้อะค่ะคือเลยจุดเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆ กับคำสอนทางพุทธ เรื่องการสร้างกรรมใหม่ คือถึงแม้ว่าเราอาจจะมีกรรมเก่าเนาะที่ส่งผลมาถึงชีวิตเราตอนนี้ แต่ว่าการกระทำความคิดคำพูดของเราณปัจจุบัน หรือที่เราเรียกว่ากรรมใหม่เนี่ยค่ะ มันก็มีพลังเหมือนกัน มีพลังที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตในอนาคตได้ มันเหมือนกับ epigenetics เลยค่ะ ที่บอกว่าเราปรับเปลี่ยนการแสดงออกของยีนได้ การสร้างกรรมใหม่ก็เหมือนกับการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอ่อเขียนหรือปรับแก้รหัสชีวิตในมิติของกรรมได้นั่นเอง คือมันให้พลังเรามากขึ้น ให้เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แค่รอรับผลอย่างเดียว
โห ฟังดูมีพลังมากเลยครับ แล้วในเนื้อหายังชวนมองให้กว้างขึ้นไปอีกนะครับ โดยชี้ว่าธาตุต่างๆ ที่ประกอบเป็น DNA ในตัวเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือธาตุชุดเดียวกันกับที่หลอมรวมกันเป็นดาวฤกษ์ เป็นสรรพสิ่งในเอกภพ มันเหมือนเป็นการดึงชีวิตเล็ก ๆ ของเราเนี่ยเชื่อมโยงเข้ากับภาพใหญ่ของจักรวาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนแนวโน้มที่น่าสนใจมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะคะ ที่วิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะฝั่งฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ย เริ่มหันมาสำรวจแล้วก็พบแนวคิดบางอย่างที่มันไปไปสอดคล้องกับสิ่งที่ปรัชญาตะวันออก หรือพุทธศาสนาเคยพูดไว้นานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง หรือธรรมชาติของจิต หรือแม้กระทั่งเรื่องความว่างเปล่า แล้วก็ยังมีคำถามพื้นฐานที่วิทยาศาสตร์เองก็ยังยังหาคำตอบกันอยู่เลยค่ะ อย่างเช่นว่า จิตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันมีพลังงานจริงไหม แล้วมันทำงานยังไง ซึ่งประเด็นพวกนี้หนังสือเล่มนี้ก็หยิบยกมาพูดถึงด้วยค่ะ
ครับผม ถ้าให้ลองกลั่นกลั่นเอาแก่นสำคัญที่สุดเลยนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ว่า ถึงแม้เราอาจจะเลือก DNA ตั้งต้น หรือพื้นฐานทางกายภาพที่ได้มาตั้งแต่เกิดไม่ได้เนี่ย แต่เรามีสิทธิ์เต็มที่ แล้วก็มีความสามารถด้วยที่จะเลือกกรรม คือการกระทำความคิดคำพูดที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ สร้างขึ้นในทุกๆ ขณะปัจจุบันของเรานี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็แปลว่าชีวิตเรามันไม่ได้ถูกขีดเส้นไว้แบบตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันมีความยืดหยุ่น มันมีพื้นที่ให้เราได้ ได้ปรุงแต่งได้สร้างสรรค์ หรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางของเราได้เสมอ ด้วยสิ่งที่เราทำด้วยเจตนาของเราในปัจจุบันขณะนี้เองค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะครับว่า ถ้าถ้าหากจิตของเรามันมีพลังในการปรับเปลี่ยนรหัสชีวิตได้จริง ๆ ทั้งในระดับชีวภาพผ่านกลไกอย่าง epigenetics ที่เราคุยกัน แล้วก็ในระดับของกรรม ผ่านการเลือกกระทำของเราเอง ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วเราก็การที่เราหันกลับมาศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็ฝึกฝนจิตใจตัวเองเนี่ยเอ่อมันอาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ ที่จะช่วยให้เรา กำหนดทิศทางแล้วก็สร้างชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ จริงไหมครับ